สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจเปลี่ยนสายงาน ผมเองมีชื่อว่าตั้มนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานเป็น art director ฝ่ายศิลป์ให้กับกองถ่ายละคร แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เรื่องทั้งหมดมันย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อน กองของผมเป็นกองเล็กๆที่กำลังถ่ายละครพีเรียดเรื่องหนึ่งที่งบไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่ พี่อูผู้กำกับของเรา แกเป็นคนที่เก่งมากๆครับ แต่มีนิสัยค่อนข้างจะดื้อและไม่รับฟังใคร แกพยายามหา location บ้านเรือนไทยที่งบประหยัดที่สุด จนในที่สุดแกก็ไปได้ที่นี่มา ผมขออนุญาตเล่าถึงบ้านหลังนี้ให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่ามันคือตัวละครเอกของเรื่องนี้ ในตอนกลางวัน บ้านเรือนไทยหลังนี้สวยงามมากๆเลยครับ สวยแบบสวยจนน่ากลัว มันเป็นเรือนไทยหมู่สามหลังที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยไม้เนื้อแข็งสีเข้มจัด อาจจะเป็นไม้ตะเคียนหรือว่าไม้แดงที่เก่าจนสีมันเข้ม มันยกพื้นสูงตามแบบโบราณ มีชานเรือนกว้างเชื่อมต่อถึงกันหมด รอบบ้านมีต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นจำปาที่อยู่หน้าเรือน แต่มันก็แปลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นอื่นในบริเวณเดียวกันเขียวชอุ่ม แต่ว่าต้นจำปาต้นนั้นมันดันยืนต้นตาย กิ่งก้านของมันชี้ขึ้นฟ้า คล้ายกับมือของคนที่กำลังหวาดกลัว แถมบ้านหลังนี้ยังดูสะอาดมากจนเกินไปครับ สะอาดจนเหมือนมีคนมาดูแลอยู่ตลอดเวลาแต่มันคือบ้านเก่าที่ไม่มีใครพักอาศัยอยู่เลย แสงแดดส่องลงมา แต่ว่าตัวบ้านโดยเฉพาะบริเวณใต้ถุนมันมืดทึบ มืดแบบที่แสงส่องเข้าไปไม่ถึง ให้ความรู้สึกขนลุกราวกับอยู่คนละที่ ความสวยในช่วงเวลาตอนกลางวันกลายเป็นความน่าเกรงขามในตอนกลางคืน ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินบ้านหลังนี้จะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ความเงียบสงัด เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตตลอดเวลา ราวกับมีคนเดินอยู่บนนั้น พวกเราเข้าไปที่นั่นเพื่อถ่ายละครพีเรียด เนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมความรักของคุณอิ่ม ซึ่งมีนุ่นนักแสดงนำของเราเป็นคนเล่น เธอเป็นลูกสาวคหบดีที่ถูกส่งเข้ามาเป็นเมียรองหรือว่าเมียน้อยของขุนนางใหญ่ท่านหนึ่ง และได้ถูกขังไว้ที่เรือนแห่งนี้ จนในที่สุดเธอก็ตรอมใจและตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่ยุ้งข้าวท้ายเรือนครับเนื้อเรื่องทั้งหมดเป็นแบบนั้น และสถานที่ถ่ายทำหลักของเรามันไม่ใช่ชานเรือน ไม่ใช่ศาลาแต่มันคือเรือนนอนหรือว่าห้องนอนใหญ่ของคุณอิ่ม ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องที่อับ ทึบที่สุดและเป็นห้องที่ผมเองต้องเข้าไปจัดวางฉากบ่อยที่สุด วันแรกของการถ่ายทำก็ผ่านไปอย่างปกตินะครับ มีแค่การเซตไฟขนของ แต่บรรยากาศมันก็เริ่มที่จะตึงเครียด เพราะอยู่ๆคุณลุงเจ้าของบ้านแกก็เดินเข้ามาหาพี่อูแล้วก็ชี้มือไปที่ยุ้งข้าวหลังใหญ่ที่ตั้งแยกออกไป ถ่ายที่ไหนก็ถ่ายไปนะแต่ห้ามเข้าไปยุ่งที่ยุ้งข้าวห้ามเด็ดขาด พี่อูได้ยินแบบนั้นแกก็รับปากไปแต่ว่าสายตาของแกที่มองไปที่ยุ้งข้าวนั่นมันเป็นประกาย ผมรู้ได้เลยว่าแกได้ล็อกเป้าหมายที่นั่นไว้แล้ว แล้วเรื่องแปลกๆมันก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่สองครับ มันเริ่มจากปัญหาทางเทคนิค พี่เอกฝ่ายเสียงแกมานั่งเครียดตอนที่พักกอง แกได้เล่าให้ผมฟังว่า เวลาอัดเสียงนักแสดงซ้อมบทกันอยู่ที่ชานเรือน พอแกเอามาฟังในหูฟังมันจะมีเสียงแทรกอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่เสียงทีมงานแต่เป็นเสียงแผ่วๆคล้ายกับคนแก่กำลังสวดอะไรบางอย่าง หรือบางทีก็เป็นเสียงเหมือนเพลงกล่อมเด็กที่โหยหวนแกบอกว่าพี่อู๋ด่าแกยับเลยครับหาว่าทำงานไม่ดี ซึ่งในตอนนั้นผมเองก็ยังคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ จนผมนั้นได้พบเจอเข้ากับตัวเอง ผมต้องเข้าไปจัด prop อยู่ในเรือนนอนนั้นคนเดียวครับ แค่ก้าวแรกที่เดินเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงบางอย่าง สิ่งที่พูดถึงนั่นก็คือกลิ่นครับ มันเป็นกลิ่นเหม็นอับที่ไม่ใช่กลิ่นอับของไม้เก่า แต่มันคือกลิ่นอับของผ้าไหมที่เปียกชื้นและมีกลิ่นคาวจางๆปนอยู่ด้วย กลิ่นนั้นมันลอยโชยออกมาจากตู้ไม้โบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่ในห้อง ผมเองพยายามลองเข้าไปลองเปิดดูนะครับแต่ก็พบว่าบานประตูนั้นมันล็อก จนวันที่สามเรื่องมันก็ชัดเจนมากขึ้น มีอยู่ซีนหนึ่งครับเป็นซีนที่เรือนนอน ผมเองต้องวางกระจกคันฉ่องไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง ผมวางมันแล้วก็หันหน้ารับแสงจากหน้าต่าง ผู้กำกับได้บรีฟผมเองครับ ซึ่งในตอนซ้อมทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ในจังหวะที่พอจะถ่ายจริงเสียงพี่อู๋ก็โวยวายขึ้นมา คัดคัดคัด ตั้ม ใครมันไปยุ่งกับกระจกวะ ผมหันไปดูทันที สิ่งที่เห็นมันทำให้ผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะหน้ากระจกคันช่องมันหันเองครับ มันหันมุมเปลี่ยนเข้าหาเตียงนอน ซึ่งในตอนนั้นผมเองก็เถียงนะครับว่าผมเปล่าทำ แต่ว่าพี่อู๋ก็ตะโกนด่าผมจนผมเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปจัดมันใหม่ คราวนี้ผมเช็คจนแน่ใจเลยครับว่ามันแน่นหนาและอยู่ในจุดที่ถูกต้อง หลังจากนั้นก็มาเริ่มถ่ายเทคสองกันต่อ คัด ตั้ม มึงเล่นอะไรเนี่ย มันขยับอีกแล้วครับ คราวนี้มันหันไปทางประตู ผมเองเนี่ยเริ่มที่จะขนลุกขึ้นมาเบาๆ สุดท้ายแล้วพี่อู๋ก็โกรธจนหน้าดำหน้าแดง แกเดินเข้ามาคว้ากระจกนั่นแล้วโยนออกไปนอกห้องซะเองเลย หลังจากนั้นการถ่ายทำก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ถ่ายกันจนเสร็จ เรื่องแปลกๆมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะในกลางดึกคืนนั้น พวกเรามีถ่ายกันที่ท่าน้ำ ผมเห็นพี่ตากล้องพูดคุยวิทยุกับผู้ช่วยด้วยหน้าตาที่แตกตื่นพอสมควร เขาโวยวายครับ บอกว่าเห็นใครก็ไม่รู้กำลังยืนบังเฟรมอยู่ตรงบันไดท่าน้ำ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว แต่พอผู้ช่วยวิ่งไปดูก็พบว่าตรงนั้นมันว่างเปล่าไม่พบเจอใคร เมื่อเจอกับเรื่องแปลกๆมากยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้บรรยากาศภายในกองมันเริ่มเปลี่ยนไปครับ ซึ่งคนที่ดูจะกดดันมากที่สุดนั่นก็คือนุ่น นักแสดงนำ ตัวละครที่เธอเล่นหรือว่าคุณอิ่มนะครับ คือเจ้าของห้องนอนนั้น นุ่นซึมจนเธอร้องไห้ไม่ออก เล่นหลุดบ่อยมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในห้องนั้น เธอมือเย็นเฉียบ เอาแต่บ่นกับผมว่า พี่ตั้ม นุ่นรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา เหมือนว่าเขาไม่ต้อนรับเราเลยพี่ คำว่าเขาของนุ่นมันทำให้ผมไม่กล้าเข้าไปในห้องนั้นคนเดียวอีกเลย หลังจากนั้นกองถ่ายของเราก็พยายามเร่งกันสุดตัวนะครับ งานยังคงล่าช้า คิวยังเหลืออีกมากมาย และพี่อู๋ก็ดูจะเครียดจัดมากๆ จนมาถึงซีนสุดท้ายที่พวกเราต้องเก็บครับ เป็นซีนอารมณ์ที่คุณอิ่ม หรือว่าคือนุ่นต้องสติแตก วิ่งหนีออกมาจากเรือนนอน ออกมาร้องไห้โหยหวนด้วยความโศกเศร้า และในตอนนั้นครับที่พี่อู๋แกได้ชี้นิ้วไปที่ยุ้งข้าวต้องห้าม กูจะถ่ายตรงนี้แกประกาศออกมาลั่นเลยครับ ตั้มเอาไฟไปตั้ง แสงจันทร์ส่องตรงยุ้งข้าวพอดีสวยมากๆได้ยินแบบนั้นทีมงานทุกคนก็เงียบกริบเลยครับไม่มีใครกล้าขัด พวกเราลากไฟสปอตไลท์ไปตั้งอยู่ที่หน้ายุ้งข้าว ผมเองยอมรับว่ารู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก เพราะจำได้ดีว่าคุณลุงเจ้าของสถานที่ได้บอกเอาไว้แล้วว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับมัน อากาศรอบๆยุ้งข้าวมันเย็นและนิ่งกว่าที่อื่นจนผิดปกติ ผมพี่อูที่กำลังนั่งจ้องมอนิเตอร์นุ่นและทีมงานกล้องอีก สองสาม คนยืนอยู่ตรงนั้นส่วนทีมงานที่เหลือเช่นฝ่ายเสียงฝ่ายเสื้อผ้าพวกเขาก็ยืนจับกลุ่มกันอยู่ไกลๆไม่มีใครอยากเข้ามาใกล้สักเท่าไหร่ นุ่นพร้อมนะ ซีนนี้เทคเดียวเอาให้อยู่นะนุ่น พี่อู๋ตะโกนสั่ง นุ่นก็พยักหน้าครับแต่ว่าสีหน้าเธอดูหวาดกลัวเป็นอย่างมาก Action นุ่นก็เริ่มแสดงครับ เธอวิ่งล้มและก็คลานออกมานั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าประตูยุ้งข้าว เธอกำลังบิ้วอารมณ์น้ำตากำลังจะไหล แต่อยู่ๆนุ่นก็ถึงกับชะงัก สีหน้าเธอเริ่มเปลี่ยนไป จากความเศร้ากลายเป็นความตื่นกลัวอย่างสุดขีด เธอได้แต่จ้องมองค้างมองผ่านผมไป มองเข้าไปบนขื่อของยุ้งข้าวที่อยู่เหนือหัวของพี่อู คัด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  พี่อูตะโกนออกมาลั่นเลยครับ นุ่นเป็นอะไรเนี่ยอารมณ์กำลังมาเลย นุ่นไม่ตอบครับเธอตัวสั่นส่ายหัวน้ำตาไหลพรากซึ่งดูก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่การแสดงอย่างแน่นอน ตัวผมเองที่ยืนอยู่ห่างไม่ไกลได้ยินเสียงเธอกำลังพึมพำ เป็นเสียงสั่นๆหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆยกมือที่สั่นเทาชี้ไปที่ขื่อคือนั้นแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่าเธออยู่ข้างบนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นเธอโกรธมาก ได้ยินแบบนั้นผมกับพี่อูก็ค่อยๆเงยหน้ามองตามที่นุ่นชี้พร้อมกัน ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ขื่อไม้กับเก่ากับใยแมงมุมที่สกปรก โอ้ยนุ่นมึงจะบ้าเหรอ พี่อูลุกขึ้นอย่างหัวเสียเลยครับ มึงเครียดไปแล้วไม่มีอะไรหรอกจะจบงานแล้วเอาใหม่เอาใหม่ Action ทันทีที่พี่อูตะโกนคำว่า action เป็นครั้งที่สอง ไฟสปอตไลท์ดวงที่กำลังส่องนุ่นอยู่ก็ดับลงพรึบ รอบตัวพวกเรามืดสนิท เหลือแค่เพียงแสงจันทร์สลัวกับแสงไฟไกลๆจากตัวเรือน ผมได้ยินทีมงานไฟตะโกนอะไรบางอย่างแต่ตัวผมเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง เพราะมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นุ่นเริ่มกรีดร้องออกมาเสียงดังที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยิน และในขณะที่เสียงกรีดร้องของนุ่นเริ่มที่จะบาดแก้วหู ในตอนนั้นเองครับที่สายตาของผมได้มองเห็นอะไรบางอย่าง ผมรู้ได้ทันทีว่าผมกำลังเห็นสิ่งที่นุ่นเห็น มันไม่ใช่เงาแต่มันคือร่างของคน ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายในชุดไทยสีหม่น ผมเผ้ายาวรุงรัง แต่ที่สยองที่สุดคือร่างนั้นมันไม่ได้อยู่บนขื่ออีกแล้ว เพราะอยู่ๆมันก็กระโดดลงมา มายืนคร่อมอยู่ที่ด้านหลังของพี่อู๋ ก้มหน้าเข้ามาใกล้ๆเอาใบหน้าซีดๆที่ดูจะเปื่อยยุ่ยจนแทบจะแนบกับแก้มของพี่อู๋เลย แล้วทั้งคู่ก็จ้องมองมอนิเตอร์ไปด้วยกันในตอนนั้นดูเหมือนว่าพี่อู๋จะไม่เห็นนะครับแต่แกคงจะรู้สึกได้ เพราะแกผงะหงายหลังบอกว่าตัวเองได้กลิ่นเหม็นอับ เป็นกลิ่นผ้าไหมเปียกน้ำที่รุนแรงจนแทบจะอาเจียนออกมาและความเย็นที่เหมือนมีคนเปิดช่องฟรีซจ่อตรงต้นคอ ส่วนตัวนุ่นเองก็เป็นลมล้มพับไปเลยครับ วินาทีนั้นมันคือนรกแตกมากๆทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและชุลมุน ผมเองไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ได้ยินแค่เพียงเสียงขาตั้งไฟล้ม เสียงคนร้องโหยหวน พี่อู๋เองเนี่ยสติแตกล้มลุกคลุกคลานร้องโวยวาย ทีมงานกล้องสองคนก็วิ่งหน้าตั้งกลับไปที่รถ ผมกับพี่ตากล้องอีกคนก็รีบวิ่งไปคว้าตัวนุ่นที่กำลังสลบอยู่ พวกเราช่วยกันลากกันแบกโดยที่ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง เพราะกลัวว่าถ้าหันกลับไปสิ่งนั้นมันอาจจะตามมาก็ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นบทสรุปสุดท้ายคือกองถ่ายล่มเลยครับ นุ่นมีอาการช็อกจนต้องเข้าโรงพยาบาล พอเธอฟื้นเธอก็ขอถอนตัวจากละครทันที พี่อู๋ไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นอีกเลย แกไปโกหกบริษัทว่าอุปกรณ์ทั้งหมดถูกขโมย แกยอมโดนด่ายอมโดนตัดเงินดีกว่ายอมรับว่าตัวเองไปเจอเข้ากับอะไร ส่วนตัวผมเองนั้นก็ทำการลาออกในเช้าวันรุ่งขึ้น กลับไปที่ออฟฟิศเก็บของและไม่เคยรับสายจากกองถ่ายนั้นอีกเลย มีหลายคนมาถามผมนะครับหลังจากที่ผมเผลอเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง พวกเขาถามว่า แล้วมึงได้กลับไปสืบไหม ได้ไปถามชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่า ประวัติของบ้านหลังนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ ผมเองก็ตอบไปตามตรงเลยนะครับว่าตัวผมเองไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย ผมไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลยไม่ได้ไปถามคุณลุงเจ้าของบ้าน ไม่ได้ไปค้นประวัติที่หอสมุด ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะแค่สิ่งที่ผมเห็นในค่ำคืนนั้นมันก็มากเกินพอแล้ว ผมไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราเจอมันคืออะไร อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่รู้สึกโกรธเรา เป็นวิญญาณของคุณอิ่มที่เรื่องราวในบทละครมันอาจจะไปตรงกับเรื่องจริงของท่าน หรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการหมู่ที่เกิดขึ้นจากความเครียด ผมไม่รู้แล้วก็ดีใจที่ไม่รู้ รู้เพียงแค่ว่าความรู้สึกที่หวาดกลัวในค่ำคืนนั้น อากาศที่เย็นจนจับขั้วหัวใจ เสียงหัวใจที่เต้นจนเหมือนจะหลุดออกมา กลิ่นเหม็นของผ้าไหมเปียกที่ยังคงลอยติดจมูก และภาพใบหน้าซีดๆที่กำลังก้มลงมองจอมอนิเตอร์ ทั้งหมดมันยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของผม ติดอยู่ในความทรงจำ ไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนอาชีพ สาบานกับตัวเองตั้งแต่วันนั้นว่าผมจะไม่ขอกลับไปทำงานที่ต้องอยู่กับสถานที่เก่าๆในยามค่ำคืนอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณตั้มมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วสนุกตื่นเต้นและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า พวกเรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับเกี่ยวกับสถานที่หรือว่าโลเคชั่นสำหรับการถ่ายละคร โดยเฉพาะละครพีเรียดเนี่ยต้องอ้างอิงกับสถานที่เก่าเป็นหลักด้วยประวัติความเป็นมาที่ยาวนานบรรยากาศสถานที่รอบๆนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่พวกเขากองถ่ายละครจะได้พบเจอกับเรื่องราวน่าขนลุกไม่หยุดหย่อน อย่าว่าแต่พวกเขาเลยครับบางครั้งบางทีตอนที่พวกเราไปเที่ยวและมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนไทย แค่เดินไปเดินมาตอนกลางวันยังน่ากลัวตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลยครับขนลุกไปตามๆกันอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับชอบบ้านเรือนไทยกันบ้างหรือเปล่าคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผม นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ